สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับหลายเรื่องจะคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับว่ากันในเรื่องของศบค ได้อนุมัตินำเข้าแรงงาน3สัญชาติด้วยกันนะครับอนุมัติให้นำเข้าแรงงาน3สัญชาติแบบ MoU ตามกระทรวงแรงงานเสนอนะครับเป็นเช่นไรบ้างเดี๋ยวติดตามดูรายละเอียดการพูดคุยกับคุณไพโรจน์ โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงแหล่งทุนครับวันนี้เรื่องของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับได้ ออกมาให้การสนับสนุนชุมชนที่มีไม้ หมายถึงต้นไม้เนี่ยนะครับไม้มีค่าผ่านสินเชื่อรักป่าไม้ไทยยั่งยืนเพื่อสร้างรายได้จากก๊าซเรือนกระจกนะครับแนวคิดที่มาที่ไปแล้วก็ใครจะได้ประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในช่วงแหล่งทุนนะครับ คุณผู้ฟังครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกแคมเปญกันฝาก2แคมเปญด้วยกันนะครับโดยเป็นแคมเปญที่ แบ่งออกเป็น สลากออมสินพิเศษ2ปีนะครับอันนี้เป็นแบบมีใบสลากราคาที่เปิดรับฝากหน่วยละ100บาทไม่จำกัดวงเงินฝากระยะเวลาการฝากนาน2ปีนะครับเมื่อฝากครบ2ปีจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.10 บาทหรือว่า10สตางค์นะครับแล้วก็ระหว่างที่ฝาก2ปีนั้นมีโอกาสที่จะถูกรางวัลเลขสลาก รวมทั้งสิ้น24ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ถูกเลขพิเศษนะครับเป็นรางวัลพิเศษอีกจำนวน20รางวัลรางวัลละ1ล้านบาทด้วยกันเปิดรับฝากจนถึงวันที่29ธันวาคม2564นี้นะครับ อันนี้เป็นแคมเปญที่1ส่วนอีกแคมเปญหนึ่งก็เป็นแคมเปญเงินฝากนะครับเผื่อเรียก5พิเศษ5แล้วก็เผื่อเรียกพิเศษ8นะครับ5กับ8ก็หมายถึงจำนวนเดือนที่ฝาก เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5นั้นอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.425 ต่อปีแล้วก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 0.475 ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำ 10,000 บาทหลังจากนั้นฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับและไม่จำกัดวงเงินฝากมีระยะเวลาการฝากจนถึงวันที่30พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เราจะมอบกระปุกออมสินตู้นิรภัยกับกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 นะครับหรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งผู้ที่ประสงค์จะขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในวงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจในวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทนะครับตอนนี้ธนาคารยังคงเปิดให้ท่านได้ยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นะครับจนถึง วันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอแจ้งผู้ที่มีความประสงค์จะขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในวงเงิน 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจนะครับในวงเงิน 100,000 บาทยังสามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้นะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะครับวงเงิน 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจวงเงิน 100,000 บาทซึ่งยังคงเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้อยู่นะครับคำถามคือจะเปิดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีอะไรนะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะครับเป็นผู้โชคดีจากจังหวัดลพบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณประสงค์บุญเติมนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของศบคนะครับได้อนุมัติให้มีการนำเข้าแรงงานจากสัญชาติเพื่อนบ้านนะครับสัญชาติของประเทศเพื่อนบ้าน3สัญชาติตาม แบบ MoU ตามที่กระทรวงแรงงานได้เสนอแล้วแนวคิดที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณไพโรจน์ โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณไพโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับที่มาที่ไปเรื่องแรงงาน3สัญชาตินี่เป็นยังไงบ้างครับคุณไพโรจน์
ครับผมก่อนอื่นต้อง เกริ่นถึงความต้องการแรงงาน
ครับ
ของผู้ประกอบการนะครับทั่วประเทศ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
นะครับ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทางกรมการจัดหางานได้สำรวจ ความต้องการจ้างแรงงานต่างด้าวของผู้ประกอบการนะครับในภาพรวมทั้งประเทศนะครับซึ่ง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้ มีแรงงานต่างด้าว บางส่วนนะครับ ได้เดินทางกลับประเทศต้นทาง
ครับ
นะครับ และกลับเข้ามาไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ ทำให้มีปัญหาขาดแคลนแรงงานนะครับซึ่งนายจ้างมีความจำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในกิจการที่คนไทยไม่ทำนะครับในประเภทกิจการที่เป็นงานหนักงานกรรมกรนะครับงานที่ใช้กำลังกายที่คนไทยแรงงานไทยไม่ทำนะฮะ
ครับ ฮะ อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือ พอมีการเปิดประเทศแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ย ธุรกิจบางประเภทนะครับมีอัตราความต้องการ จ้างงานสูงเนื่องจากมี ธุรกิจกำลัง ขยายนะครับเช่นธุรกิจก่อสร้าง แปรรูปอาหารทะเลนะครับหรือธุรกิจ ประเภท โรงแรมนะครับซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ
ครับ
ทำให้ ทางกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานได้มี การสำรวจความต้องการจ้างแรงงานของนายจ้างทั่วประเทศมีความต้องการ จ้างแรงงานต่างด้าวนะครับประมาณ 420,000 คนนะครับ
ครับ
โดย ประเด็นเนี้ย ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับเร่งหาทางดำเนินการให้มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับเพื่อต้องการ ไม่ให้มีปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะครับ
อืมครับ
และที่สำคัญนะครับถ้ามีการจ้างจะต้องมีการปลอดภัยจากโควิด -19 ควบคู่กันไปด้วย
ครับ
นะครับซึ่งทางกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมการจัดหางานได้ นำเรื่องเสนอสบก.สบค.นะครับหรือสบค.ชุดเล็กนะครับเมื่อวันที่3พฤศจิกายน64นะครับ ได้มีอนุมัติหลักการในการให้มีการนำเข้า แรงงาน MoU 3สัญชาตินะครับคือเมียนมาลาวกัมพูชานะครับซึ่งต่อมาสบคชุดเล็กก็นำเสนอนะครับสบคชุดใหญ่นะครับที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับเห็นชอบให้มีการนำเข้าแรงงาน3สัญชาติเข้ามาทำงาน
ครับ อืม
ให้กับนายจ้าง ในสถานประกอบการทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับ
โดย การนำเข้าเนี่ยถือว่า เป็นการนำเข้าแรงงานที่คนไทยไม่ประสงค์จะทำนะครับเนื่องจาก
ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มเป็นแรงงานที่มีฝีมือนะครับจึงต้องมีการนำเข้าแรงงานนะอีกประเด็นหนึ่งก็จากเรื่องของการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักร
โอ้ปัญหาใหญ่
ตามบริเวณชายแดนเนี่ยครับใช่ครับซึ่งนี่เป็นประเด็นเลยครับทำให้
เออ
เป็นการบ่งบอกว่านายจ้าง กำลังต้องการแรงงานเข้ามาทำงานนะครับ
ครับ
เพื่อป้องกันปัญหาการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับก็ ต้องเร่งดำเนินการในการนำเข้า MoU ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ซึ่งป้องกันปัญหาที่แรงงานจะทะลักเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับก็
ครับ
หลักการของสบคชุดใหญ่นะครับก็ได้ เห็นชอบให้มีการนำเข้า MoU ตามข้อเสนอของกระทรวงแรงงานนะครับ
อืม ครับทีนี้ MoU เนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับทำไมต้องเป็น MoU แล้วก็ ถ้าอยากให้คุณไพโรจน์อธิบายด้วยว่าบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะก็ทำไมเราไม่ไปปิดกั้นไม่ให้แรงงานเถื่อนเข้ามาอะไรทำนองนี้มันมีโอ้โหปัญหาอุปสรรคเยอะมากใช่ไหมคุณไพโรจน์นะ
ใช่ครับคือ ในขณะเดียวกันเราก็มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่
ครับ
28 กันยาทำให้มีการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่นายจ้างจ้างอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ
ครับ
คือหมายความว่าแรงงานที่อยู่กับนายจ้างก่อนมีมติครม. 28 กันยาเนี่ย
ครับ
ให้มีการขึ้นทะเบียนก็คือให้เจ้าที่ของ กรมการจัดหางานไปตรวจจับเจอแรงงานที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ฮะ
ก็จะขึ้นทะเบียนเลยเป็นแรงงานถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่งเราดำเนินการมานะครับตั้งแต่
อ๋อ ครับ
มีมติครม.มานะครับตั้งแต่
ครับ
วันที่ มีมติครม.มาแต่วันที่ 28 กันยาแต่เราเริ่มดำเนินการมาแต่วันที่ 1มานะครับต้นมาเนี่ยนะครับจนถึง เราดำเนินการได้1พฤศจิกายนถึง30พฤศจิกายน1เดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีแรงงานมาขึ้นทะเบียนนะครับประมาณ เกือบ 90,000 คนแล้ว
อืม
นะครับ คือเอาแรงงานที่นายจ้างจ้างโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาขึ้นทะเบียนอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
ครับ
แก้ไขปัญหาการนำแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาทำงานกับนายจ้างนะครับก็ให้ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับเราทำคู่ขนานกันเลยในขณะเดียวกันแล้วก็หลังจากจดทะเบียนเสร็จ30พฤศจิกายนนะครับก็
อืม ครับ
ที่1เราก็เริ่มให้ยื่นเอกสารนำเข้า MOU ได้เลยนะครับ
อืม
ซึ่งเราได้ประสานกับประเทศต้นทางมาแล้วคือประเทศเมียนมาลาวกัมพูชา
ครับ ครับ
นะครับ ประเทศต้นทางก็รับทราบแล้วว่า เราได้มีมติของศบคนะครับเห็นชอบให้มีการนำเข้าแรงงานเข้ามาตาม จังหวัดชายแดนนะครับ5จังหวัดนะครับจังหวัดที่
ครับ
มีศูนย์แรกรับอยู่ก็คือจังหวัดตากที่อำเภอแม่สอด จังหวัดสระแก้วนะครับจังหวัดระนอง จังหวัด หนองคายจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้ทาง กรมการจัดหางานกำลังทำเอกสารนะครับรายละเอียดของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าครั้งนี้เพราะว่าการนำเข้า MOU ครั้งนี้เป็นการนำเข้าภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ
ครับ
ต้องมี ประเด็นที่แตกต่างจาก MOU เดิมๆที่เคยทำมาก็คือ
ฮะ มีกรณีพิเศษบ้างนะฮะ
ใช่ครับคือแรงงานที่เข้ามาจะต้อง
อืม
ผ่านการ ตรวจ RT-PCR มาก่อนหรือ
ครับ
ATK มาก่อนเข้ามา ชายแดนที่ประเทศไทยนะครับพอเข้ามาที่ประเทศไทยต้องโชว์หลักฐานการ ฉีดวัคซีน2เข็ม1เข็มหรือ ยังไม่ฉีดนะครับซึ่งหลักการของศบคอนุมัติให้แรงงานที่ฉีด2เข็มหรือ2โดสนะครับให้กักตัว7วันนะฮะ
ฮะ
หากฉีดโดสเดียวหรือยังไม่ฉีดก็ต้องกักตัวที่ชายแดน14วันนะครับ
ครับ
นะครับเพื่อ หลังจากเดินทางเข้ามาเข้าทางชายแดนไทยเข้าสู่การกักตัววันแรกก็ต้องมีการ ตรวจหาเชื้อนะครับ RT-PCR 1 ครั้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นก่อนเดินทางก่อนจะส่งให้นายจ้างนะครับก็จะมีการตรวจสวอปหาเชื้ออีก1ครั้งนะครับรวม2ครั้งนะครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งครั้งนี้นายจ้างต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจาก MoU ปกติคือต้องเสีย ค่ากักตัวกับแรงงานต่างด้าวนะครับ จำนวน7วันหรือ
อืม
14วันนะครับแต่
ฮะ
อย่างแนะนำให้นายจ้างนะครับว่าหากท่าน นำแรงงานต่างด้าวเข้ามาที่ฉีดวัคซีน2โดสแล้วเนี่ย กักตัว7วันก็ค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงนะครับแต่ถ้า 14วันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งค่ากักตัวขั้นต่ำเนี่ยตก
ครับ
เฉลี่ยวันละ500ต่อคน
อืม
ต่อคนนะฮะถ้ารวมค่าใช้จ่ายก็ เฉพาะค่ากักตัวคือถ้า7วันคือ 3,500 นะครับนี่คือขั้นต่ำนะฮะ14วันก็
ครับ
7,000 บาท
ครับ
นะครับ แล้วต้องมีค่าตรวจหาเชื้อโควิดด้วยนะครับ2ครั้งสวอป2 ครั้งก็ครั้งละ
อืม
1,300 2 ครั้งก็
ครับ
2,600 อันนี้คือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาที่จะต้องดำเนินการนอกเหนือจาก MoU ปกตินะครับ
ครับ ครับทีนี้วิธีการปฏิบัติแล้วก็ MoU ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะมีแนวทางดำเนินการยังไงบ้างฮะ
วิธีปฏิบัตินะครับก็ เรากำหนดวิธีการดำเนินการไว้8ขั้นตอนนะครับ ซึ่งนายจ้างจะต้องดำเนินการ ขั้นตอนแรกนายจ้างต้องมีการยื่นดีมานด์ความต้องการจ้างต่างด้าวแรงงานต่างด้าวก่อนนะครับซึ่งในเอกสารในการยื่นดีมานด์จะต้องระบุจำนวนลูกจ้างนายจ้างลูกจ้างที่นายจ้างต้องการจ้างจำนวนกี่คน
ครับ ครับ
เพศหญิงเพศชายเท่าไหร่นะครับ
อ่าฮะ
และมีหลักฐานการตรวจโควิด หรือยังนะครับ
ครับ
นายจ้างก็ต้องยื่นดำเนินการ ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศหรือ ที่สำนักงานจัดหางานเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
1-10 หรือที่กรมการจัดหางานนะครับซึ่งทางกรมก็จะตั้งคณะทำงานในการพิจารณาดีมานด์ว่าในตัวดีมานด์ความต้องการจ้างต่างด้าวของนายจ้างเนี่ย มีความพร้อมในการ ที่เช่นที่มีค่ามีการพร้อมที่จ่ายค่าฉีดวัคซีนค่ากักตัว เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
หรือต้องแนบเอกสารการตรวจเอกสารการตรวจโควิดของลูกจ้างมาก่อนแนบมาด้วยเลยนะครับว่าผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว2เข็มหรือ1เข็มเพื่อเราสามารถกำหนด
อืม
ระยะเวลาในการกักตัวของแรงงานต่างด้าวได้
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็แรงงานต่างด้าว ก็ยื่นดีมาน ทางประเทศไทยทางกระทรวงแรงงานเนี่ยทางกรมการจัดหางานก็จะส่ง ตัวดีมานเอกสารดีมานไปที่สถานทูตประเทศนั้นๆที่อยู่ประจำประเทศไทยนะครับ
โอ้
เพื่อส่งเอกสารไปที่ประเทศต้นทางในการเตรียมคนเข้ามานะครับ
ครับ
เตรียมคนเข้ามาทำงานที่ ประเทศไทยประเทศต้นทางก็จะมีการสรรหาคนนะครับเพื่อส่ง
ฮะ เป็นหน้าที่ของเขาเลย
ใช่ครับ
อืม
เพื่อดำเนินการหาคนเข้ามานะครับหลังจากนั้นประเทศต้นทางก็ดำเนินการรับสมัครคัดเลือกทำสัญญานะครับและส่ง
ครับ
name list หรือบัญชีรายชื่อของแรงงานให้กับประเทศไทยพร้อมกับหมายเลขพาสปอร์ตนะครับ
อ๋อ
ผ่านไปยัง สถานทูตประเทศต้นทางประจำประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งประเทศพอหลังจากนั้นเราได้รับบัญชีรายชื่อเราก็แจ้งให้นายจ้างเนี่ยมายื่นคำขอใบอนุญาตทำงานนะครับแทนคนต่างด้าวเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานก็2 ปี
อืม
1,900 บาทนะครับพร้อมหลักฐาน ประกันสังคมหรือ หลักฐานการ ทำประกันโควิดของเอกชนนะครับเพราะว่าที่ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าในกิจการประกันสังคมเนี่ยจะเกิดสิทธิ์เมื่อทำงานไปแล้ว3
ครับ
เดือนทีนี้ถ้าเกิด
อืม
ช่วงระยะเวลา1 เดือนหรือ2 เดือน3 เดือนเนี่ยเกิดแรงงานต่างด้าวติดโควิดขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญหาในการ ดูแลรักษาก็ให้เขาไปทำซื้อประกันเอกชนมาก่อนนะครับไปทำประกันสุขภาพเอกชนเพื่อสามารถจะใช้สิทธิตรงนั้นดูแลนะครับเป็นไม่ตกเป็นภาระนายจ้างด้วยนะครับนี่เป็นหลักการสำคัญที่เราจะต้องดูแลในการไม่ให้แรงงานต่างด้าวปลอดให้ต่างด้าวในปลอดจากการติดโควิดด้วยนะครับ
ครับ อืม ฮะฮะ ครับ
นี่คือประเด็นที่เราต้องดำเนินการหลังจากเราส่ง เอกสาร ที่ประเทศต้นทางทำเนบิสหรือเราได้มีการออก ใบอนุญาตทำงาน
ครับ
เลขที่ใบอนุญาตทำงานให้แล้วนะครับเราก็ส่ง เอกสารยืนยันในการอนุญาตให้คนต่างด้าวเข้ามาทำงานกับนายจ้างนะครับโดยให้สถานทูต ประเทศต้นทางส่งเอกสารยืนยันไปที่ ประเทศนั้นๆนะครับเพื่อให้แรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามา
ครับ
บริเวณชายแดนเลยนะครับ
โอ
ก็เข้าสู่กระบวนการเดินทางเข้ามาเข้าสู่บริเวณชายแดนต้องโชว์เอกสารการตรวจวัคซีนการฉีดวัคซีนการตรวจ
้
โควิดให้กับเจ้าที่ที่ประจำด่านของเรานะครับก็มีใบรับรองแพทย์ที่แสดงว่าไม่เป็นโรคโควิด
ฮะ ครับ
-19 นะครับ การตรวจ RT-PCR หรือ ATK มาไม่เกิน
ฮะ
72 ชั่วโมงก่อนเดินทางนะครับ มันมีการตรวจลงตราให้แรงงานด้าวเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร 2ปีนะครับ
อืม 2 ปีครับ
ซึ่งก่อนที่เขาจะเดินทางเนี่ยเขาต้องไปดำเนินการ เอาพาสปอร์ตไป ตรวจลงตราวีซ่าที่สถานทูตไทยที่ประเทศกัมพูชาและลาวนะครับส่วนพม่าเมียนมานี่ครับให้มายื่นที่ตม.ที่ชายแดน
อ๋อ ชายแดนได้นะฮะอ่าครับ
ตม. ไทย ชายแดนในหลักเกณฑ์จะต่างกันประเทศเมียนมาจะต่างจากสองประเทศ ที่กล่าวถึงก็คือ สองประเทศดังกล่าวต้องมายื่นที่สถานทูต
ครับ
ไทยที่ประจำประเทศกัมพูชาหรือลาวส่วนเมียนมาเนี่ยต้องมายื่นที่ตม.ที่ชายแดนนะครับ
อืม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 
เสียค่าธรรมเนียมการตรวจลงตรา 2,000 บาทต่อคน
ฮะฮะ
นะฮะ
ครับ ครับอันนี้คือยังไม่เข้าประเทศเลยนะฮะยังอยู่ชายแดนอยู่
ชายแดนพอตรวจลงตาเสร็จนะครับเข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับ
<laughs> ครับ
พอสู่กระบวนการกักตัวก็ต้องมีการตรวจสุขภาพ6โรคนะครับ
อืม
ตรวจ6โรคก่อนแล้วกรณีที่
อันนี้หมายถึงว่าเรากักตัวที่โรงพยาบาลที่ใกล้ด่านที่สุดใช่ไหมฮะ
เรามีสถานที่กักตัวของทั้งของรัฐของเอกชน
อ๋อครับครับครับ
นะครับที่ชายแดนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการประสานกับจังหวัดต้นทางคือจังหวัดที่ผมกล่าวมา5จังหวัด
ครับ ฮะฮะ
เมื่อสักครู่นะครับว่ามีสถานที่กักตัว จำนวนกี่แห่งเป็นของเอกชนเท่าไหร่
อ่าครับ
ของรัฐบาลเท่าไหร่และนี่ของจังหวัดตากเนี่ยที่ตรวจสอบก็มี4แห่งนะครับที่สามารถกักตัวแรงงานต่างด้าวได้นะครับที่มี
ครับ อืม
จำนวนประมาณ 1,000 เตียง
ครับ
นะครับ ก็ได้ประมาณ 1,000 คนนะครับ
พันคนอืม
ครับผมซึ่งสามารถพอเข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับ หลังจากตรวจสุขภาพ6โรคแล้วก็เข้าการกักตัวนะครับวันแรกก็ ฉีดวัคซีน
ครับ
นะครับตรวจไม่ใช่ฉีดวัคซีนคือตรวจหา
หาเชื้ออีกที
RT-PCR ก่อนใช่ครับนะครับกรณีคนที่ฉีด7เข็มหรือ7โดสเนี่ยก็กัก7วัน
อ๋อ ฮะ
นะครับฉีดโดสเดียวหรือยังไม่ฉีดก็14วันนะครับ
อืมครับ
แต่ทั้งสองกลุ่มนี้ต้องมีการ RT-PCR 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่2ระหว่างวันที่6หรือ7ของการกักตัวของเคส7วันนะครับหรือ
ครับ
ถ้าเป็นเคส14วันก็อาจจะRT-PCR วันที่10 12 13ประมาณนี้นะครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็
กรณีที่ตรวจโรคไม่ผ่านไม่พบเชื้อนะครับ ไม่ผ่านพบเชื้อในการรักษาเนี่ยต้องให้เป็นนายจ้างเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ฮะ
ก็คือถ้ามีการทำประกันโควิดมาก็ถือว่า เพราะตอนที่มายื่นเนมิสเนี่ยต้องให้ ต่างด้าวเนี่ยเข้า สู่กระบวนการทำประกันโควิด ของเอกชนนะครับ เพื่อ
อืม
จะได้ไม่มีปัญหาการเสียค่าใช้จ่าย แบ่งเบาภาระนายจ้างด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อตรวจพบ2ครั้งไม่พบเชื้อ
อ่า
ก็จะฉีดให้กับแรงงานต่างด้าวอีก1เข็มก่อนส่งให้นายจ้างนะครับ
อ๋อโอ้โหนี่
นี่เป็นวัคซีนของกระทรวงแรงงานที่เตรียมให้นะครับแรงงานต่างด้าวก่อนส่งให้นายจ้าง นะครับ
ครับเรียกว่าสบายใจได้เลยนะฮะเข้ามาแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วอืมครับอันนี้เราระยะเวลาการดำเนินการเป็นยังไงบ้างครับคุณไพโรจน์ครับ
ใช่ ใช่ครับ เราเริ่มดำเนินการเนี่ยวันที่1แต่ระยะเวลาในการดำเนินการ MoU เนี่ย คือทางฝั่งไทยเนี่ยเราพร้อมนะฮะแต่ว่า
ครับ
ระยะเวลาของประเทศต้นทางในการ หาคนคัดเลือกคนเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูว่า เขาจะใช้เวลาประมาณกี่วันประมาณ15วันหรือ 20วัน
ครับ ครับ
ที่ผมประมาณการก็รวมแล้วนะครับคงประมาณ1เดือนนะครับ
หนึ่งเดือนอืม
ในการที่สามารถเข้าคนเข้ามานะครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการรับสมัครคัดเลือกและทำสัญญาของประเทศต้นทางด้วยนะครับ
ฮะ
ทีนี้พอ
ครับ
เรา ฉีดวัคซีนให้แรงงานต่างด้าวก่อนส่งให้นายจ้างนะครับ แรงงานต่างด้าวก็จะเดินทาง ไปที่จังหวัด ของนายจ้างนะครับ
ครับ
เมื่อถึงแล้วแรงงานต่างด้าวก็จะมีการอบรมนะครับผ่านระบบ video conference
อืม
สถานที่ประกอบการของจังหวัด ที่เป็นที่ตั้งของนายจ้างนะครับ และจะมีการ ให้รับใบอนุญาตทำงานหรือ work permit ณสำนักงานจัดหางานจังหวัดที่สถานประกอบการตั้งอยู่
อ๋อไปลงตรงนู้นเลยนะอ๋อครับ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 
นะครับ ใช่ครับ
ครับก็พูดง่ายๆว่าไม่ต้องแวะกลางทางคุณก็ไปในที่ปลายทางเลยแล้วก็ทำงานเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับอ่ะเอาล่ะก็เดี๋ยวยังไงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมคุณไพโรจน์ฮะ
ไม่มีครับเพราะว่าตอนนี้เราได้แจ้ง เรื่องของการดำเนินการเรื่อง MoU กับประเทศต้นทางทั้ง3ประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับว่าประเทศไทยมีความพร้อมที่จะรับแรงงาน3สัญชาติเข้ามาทำงานโดยระบบ
ครับ
MoU หรือ ที่เราเรียกตามภาษาราชการว่า สนธิสัญญาว่าด้วยการจ้างงานระหว่างรัฐต่อรัฐแต่เราเรียกสั้นๆว่า
ครับ อืม
MoU นะฮะ
ฮะ อันนั้นจะได้สบายใจกันนะครับเอาว่าตอนนี้เริ่มดำเนินการแล้วเพราะฉะนั้นก็ อยากจะฝากอะไรถึงนายจ้างไหมฮะที่อาจจะยังมีวิธีคิดว่าแหมอยากจะได้แรงงานที่ไม่ผ่านขั้นตอนของกฎหมายอะไรพวกนี้อยู่เนี่ยฮะคุณไพโรจน์ฮะ
คือการนำเข้า MoU เนี่ยนะครับเป็นแรงงานที่นำเข้าโดยถูกกฎหมายอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือแรงงานได้มีการ ฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
ตาม ระเบียบหรือขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับเพราะแรงงานทุกคนก่อนจะส่งให้นายจ้างนะครับต้องมีการสวอป หาเชื้อ2ครั้งด้วยนะครับถึงแม้จะฉีด2โดสมาแล้ว
ฮะ
ทางกระทรวงแรงงานก็จะให้แรงงานต่างด้าวนี่ครับเข้าสู่การกักตัวนะครับตามมาตรฐานที่ กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ
ครับ
กักตัว7วัน14วันสวอปหาเชื้อ2ครั้งนะครับก่อนที่จะส่งให้นายจ้างมีการฉีดวัคซีนให้
ครับ
อีก1เข็มนะครับสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ ฉีดโดสเดียวนะครับหรือคนที่ยังไม่ฉีดอาจจะฉีด ก่อนส่งให้นายจ้าง1โดสแล้วไปฉีดที่สถานประกอบการจังหวัดปลายทางอีก1โดสนะครับนี่เป็นภารกิจที่กระทรวงแรงงานจะต้องดำเนินการกับนายจ้างเพื่อให้
ครับ อย่างนั้นดีกว่า
มีความมั่นใจว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานเนี่ยครับปลอดจากการติดเชื้อโควิด -19 นะฮะ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณไพโรจน์ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับท่านผู้ฟังที่เป็นนายจ้างแล้วก็อยากจะได้แรงงานต่างด้าวก็กรุณาทำตามขั้นตอนกันแล้วกันนะฮะจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้มีเชื้อเล็ดลอดเข้ามาในประเทศไทยอีกนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนวันนี้เรื่องของธนาคารเพื่อการเกษตรและก็สหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับได้ให้การสนับสนุนชุมชน ที่มีไม้มีค่าด้วยการออกสินเชื่อรักป่าไม้นะครับไทยยั่งยืนนี่ชื่อสินเชื่อเขาแล้วก็จะมีส่วนในการสร้างรายได้จากก๊าซเรือนกระจกได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับในช่วงแหล่งทุนครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับมีสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทกับสินเชื่ออิ่มใจวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทนะครับซึ่งยังคงเปิดให้บริการยื่นขอสินเชื่อได้อยู่ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo คำถามคือสามารถยื่นได้จนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ